สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกจ้าวมวยไทย จากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับวันนี้วันเสาร์ที่ 21 ตุลาคม พุทธศักราช 2566 นะครับถ่ายทอดสดทาง ไทยทีวีสีช่อง 3 เวลาประมาณเที่ยงครึ่งเป็นต้นไปนะครับ คู่แรกนั้นก็จะเป็นภูมิพยัคฆ์ ป.เปาอินพบกับทางด้านเทวฤทธิ์ เกียรติเขาน้อยพิกัดน้ำหนัก 102 ปอนด์นะครับคู่ที่2ก็จะเป็นโชคดีแม็กจันดีพบกับทางด้าน เพชรสุวรรณ ส.พันธรังสีพิกัดน้ำหนัก 116 ปอนด์ และคู่ที่3คู่เอกของรายการวันนี้ก็จะเป็นทางด้านแซมสันสิงห์บัลลังก์ทองพบกับทางด้านเพชรเมืองกันชอหพยัคฆ์พิกัดน้ำหนัก 104 ปอนด์และปิดท้ายรายการด้วยสุดสาครชมรมอนุรักษ์มวยไทยพบกับทางด้านยุทธนาสิทธิ์ครูแป๋วนะครับพิกัด 100 ปอนด์นี่เป็นคู่มวยในวันนี้ แฟนคลับก็อย่าลืมนะครับที่ผมแนะนำอยู่ตลอดนะครับ @PK24 ไลน์พักยกระบบอัตโนมัติ สิ่งดีที่ผมแนะนำนะครับ ราคา100ละบาท200ละบาทเปิดให้เราดอกตัวบางทุนนะครับใช้สิ่งดีที่ตรงนี้เป็นหลักประกันในการหาเงินหาทองเลี้ยงครอบครัวเราได้นะครับ ราคาเรทเปิดมาก่อนวันชก2วัน3วัน ราคาเรทหลังการชั่งน้ำหนักแล้วก็ราคาสดๆจากขอบเวที บริการฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับเรานำมาเป็นข้อมูลใช้ในการตัดสินใจในการหาเงินหาทองเลี้ยงครอบครัวเราได้ @PK24 ที่เดียวจบครบทุกความมั่นการันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินนะครับผมได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วแฟนคลับก็ไปกรอกข้อมูลเพื่อสมัครได้เลย หากไม่เข้าใจหรือติดขัดตรงไหนโทรสอบถามผมได้ตลอดเวลานะครับ093 005 0480ผมพร้อมในคำแนะนำ แล้วก็แฟนคลับที่อยากเป็นพี่น้องร่วมชายคา @PK24 นะครับก็จะมีฟอร์มการชกมีน้ำหนักมีมารักมาชอบจาก KJ อาจารย์หลายๆท่านและก็มีราคาสดๆจากขอบเวที ทั้งหมดบริการฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย เดี๋ยวนี้มีพี่น้องร่วมชายคาอยู่ 2,400 กว่าท่านนะครับ ที่ตรงนี้ฟรีนะครับบันทึกเบอร์ผมนะครับ093 005 0480 บอกว่าอยาก เข้าเป็นพี่น้องร่วมชายคา @PK24 พวกเรายินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับทั้งหมดฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ต่อไปมาดูน้ำหนักหน้าคู่แรกนั้นภูมิพยัคฆ์มา 102.2 ครับลดไป 0.2 ส่วนทางด้านเทวฤทธิ์มา 102 ปอนด์เท่าพิกัด โชคดีมา 115.8 ขาดไป 0.2 เพชรสุวรรณมา 116 ปอนด์เท่าพิกัดแซมสั้นกับทางด้านเพชรเมืองกันมา 104 ปอนด์เท่าพิกัดนะครับ สุดสาครมา 100 ปอนด์ส่วนยุทธนามา 99.8 ขาดไป 0.2 นี่เป็นคู่มวยในวันนี้นะครับต่อไปมาดูราคาเรทนะครับคู่แรกนั้นภูมิพยัคฆ์เป็นต่อในราคา 32 จะไหลไป 53 แล้วนะครับโชคดีเป็นต่อในราคา 32 แซมสันเพชรเมืองกัน เพชรเมืองกันเป็นต่อ 54 ไหลไป 11-8 สุดสาครเป็นต่อในราคา 11-832 นะครับนี่เป็นราคาเรทประจำวันนี้ ต่อไปมาดูมารักมาชอบผลว่าคู่แรกนั้นภูมิยักษ์ปอปอินสูงยาวเข่าแหลม แต่ว่าความมั่นคงก็ยังไม่ดีเท่าไหร่ ส่วนเทวฤทธิ์นี่หนักแรงแต่ว่าตัวเล็กกว่าเยอะ เรทเปิดไม้ภูมิยักษ์เป็นเปิดไม้ท่านภูมิยักษ์เป็นต่อในราคา 5374 น่าลงทุนรองครับ เตะขาต่อยท้องต่อยหน้าผมมองว่ามีโอกาสลุ้นนับน็อกได้ แต่ว่าปลายๆถ้าไม่นับไม่น็อกก็ขยับขยายเอานะครับเพราะว่าภูมิยักษ์สูงยาวใหญ่ ส่วนคู่ที่2นะครับโชคดีแม็กจันดีเตะขาต่อยหมัดแรงเจอกับเพชรกฤษณะตัวนี้ก็หนักแรง ศอกคมกริบผมยังชอบไปที่ลูกหนักแรงของโชคดีแม็กจันดีครับเตะขาต่อยหมัดแรงลุ้นน้ำน็อกได้ ผมให้ไปที่โชคดีแม็กจันดีนะครับ คู่เอกของรายการวันนี้แซมสันสิงห์บัลลังก์ทองตัวนี้เข่าในเหนียวหนึบแทงลึกแทงแรงจิตใจสู้ดีส่วนเพชรเมืองกันเตะขาต่อยหมัดแรง ลุ้นน้ำน็อกได้ตลอดนะครับศอกคมกริบ แซมสันนี่จะเดินจับเดินคล้องเดินตีเนี่ยผมมองว่าน่าจะพลาดโดนหมัดโดนศอกล่วงหล่นได้ผมให้ไปที่เพชรเมืองกัน ชวาพยัคฆ์หรือเจ้าเพชรเมืองกันสจเพียกุไทยนะครับเป็นทีเด็ดในรายการ และปิดท้ายรายการด้วยสุดสาครชมรมรักมวยไทยวันนี้ลงทุนรองไปที่ยุทธนาสิทธิ์ครูแป๋วนะครับวันนี้มีลุ้นแน่ คู่สุดท้ายคู่ส่งแขกสรุปมวยรักมวยชอบวันนี้คู่แรกนั้นรองไปที่เทวฤทธิ์เกียรติเขาน้อยคู่ที่2ชอบไปที่โชคดีแม็กจันดีเตะขาต่อยหมัดแรงรุ่นน้ำนอกได้ด้วยคู่ที่3ชอบไปที่เพชรเมืองกันช.ห้าพยัคฆ์เตะขาต่อยหมัดแรงแกร่งทั่วแผ่นวันนี้น่าติดตามครับและคู่ปิดท้ายรายการวันนี้รองไปที่ยุทธนาสิทธิ์ครูแป๋วครับวันนี้ถึงจะน้ำหนักมาขาดแต่มองว่ามีดีมาโชว์ ขอบคุณสำหรับกำลังใจที่มีผมมาโดยตลอดนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ